สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay อี พี ที่สามนะคะ วันนี้จะเป็น random นะคะ topic หัวข้อเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยนะคะ คนอื่นมองว่าคุณมีเสน่ห์ตรงไหนนะคะ คนอื่นมองว่าคุณมีเสน่ห์ตรงไหนนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ random นะคะ random ปากกาหายนะคะ ปากกาหาย วันนี้ไม่พร้อมเลยนะคะ หมายถึงอากาศมันทำให้เรารู้สึกว่านะคะ จากต้นขึ้นไป อ่านี่โอเค ก็คือไพ่ใบแรกนะคะที่คุณได้นะ สำหรับคนที่ได้ random นี้นะคะ ใบแรกที่คุณได้ก็คือ Five of Swords นะคะ Five of Swords ก็หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่กล้าไฟ กล้าเอ่อเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตนะคะ หรือใครที่มาเป็นคู่แข่งคุณก็อาจจะเป็นคนที่ชอบการแข่งขันก็ได้นะคะ Queen of Wands เป็นคนที่ไม่กลัว เป็นคนกล้าหาญนะคะ เป็นคนที่ไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหานะคะ แล้วก็พึ่งพาตัวเองมากที่สุดนะคะ ไพ่ใบนี้ใบที่สามคุณได้ Eight of Cups นะคะ คุณกล้าที่จะปฏิเสธคนที่ไม่ดี คนที่ทำกับคุณ คนที่แย่ๆออกจากชีวิต โดยคุณจะไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่อ่อนข้อ ไม่ยอมที่จะแบบอยู่ในสิ่งหรือ energy หรือกับผู้คนที่ที่คุณที่ทำร้ายคุณนะคะ มันเป็น energy ของอ่าแปดถ้วยแล้วก็ Devil เนาะ เป็นพลังงานที่ไม่ดี toxic อะไรพวกนี้ คุณไม่ไว้ใจใคร คุณเป็นคนฉลาดนะคะเจ็ดไม้เป็นคนที่อาจจะเป็นนักแก้ปัญหาเก่งนะคะ เป็นคนที่มีพื้นที่มีสเปซส่วนตัวอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนเรานะ เออ ไพ่ใบต่อมานะคะ คุณได้ ไพ่ใบต่อมาเนี่ย คุณได้อ่าเก้า เก้าเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่หาช่องทางในการทำมาหากินได้เก่งมากนะคะ อาจจะเป็นคนที่มองการการไกลก็จริงนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาต่อเลยก็คือ Two of Wands เป็นคนมีวิสัยทัศน์ เป็นคนมองการไกล เป็นคนมี เป็นหัวก้าวหน้า เป็นนักพัฒนา เป็นคนที่มีการวางแผน มีความคิด ทุกอย่างที่คุณทำเนี่ย คุณจะคิดวางแผนมาก่อนแล้วนะคะ ไม่ได้ว่าอยู่ๆก็ทำเลย ตัดสินใจเลย ไม่ใช่ มีการคิดทบทวนวางแผนมาอย่างดีนะคะ เป็นคนค่อนข้างรอบคอบละเอียด ห้าไม้ เอ่อ Five of Wands ก็คือคุณเป็นคนที่อย่างที่บอกแล้วไง เป็น เป็นนักแก้ปัญหานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ไม่ยอมคนนะคะห้าไม้เป็นคนไม่ยอมคนนะเถียงมาเถียงกลับอ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนไม่ยอมคนเป็นคนสู้คนนะคะห้าไม้ตรงนี้ซึ่งก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง นะคะไพ่ใบต่อมา คุณได้อะไรได้อ่าแปด เดี๋ยวนะ แปดไม้คุณอาจจะเป็นคนที่ มีคำพูดคำจาที่น่าฟังนะคะ ให้ข้อคิดให้แง่คิดต่างๆในการ แก้ปัญหาอะไรเงี้ยอาจจะเป็น healer ได้อาจจะเป็นคนที่เป็นนักแก้ปัญหานะคะเป็นโค้ชเป็นอะไรเงี้ยได้หรือไม่จำเป็นคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนที่ที่ดีได้นะคะทำให้เขาพบทางออกในการแก้ไขปัญหาชีวิตให้เรื่องการเงินนะเรื่องความผิดหวังคุณอาจจะเป็น inspiration ก็ได้นะคะเป็นคนที่เป็นนักให้แรง แรงบันดาลใจนะคะเนี่ยห้าถ้วยนะคะสำหรับคนที่ผิดหวังเสียใจคุณอาจจะเป็นคนที่ให้กำลังใจเขาได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นคนใจดีนะ ลึกๆแล้วเนี่ย ดูภายนอกอาจจะดูเป็นคนแข็งๆนิดนึงนะคะ Page of Cup แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนอบอุ่นเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเวลาคนอื่นเขามีปัญหาหรือว่ามีความทุกข์มามาระบายกับคุณคุณก็จะหาวิธีคุณก็จะแนะนำเขาได้เป็นอย่างดีอันนี้คือเสน่ห์ในตัวคุณนะคะไพ่ใบต่อมาก็คือ King of Wands เห็นไหม คุณเป็นคนที่ ไม่กลัวที่จะต้องมุ่งหน้าหรือไปทำอะไรเพียงลำพังหรือคนเดียวคุณเป็นคนลุยๆคุณเป็นสายลุยคุณไม่ใช่คนที่แบบว่า ทำอะไรเองไม่ได้ทุกอย่างในชีวิตคุณอาจจะเติบโตมาด้วยความยากลำบาก นะคะไม่ได้อยู่ในครอบครัวที่สุขสบายมาก่อนนี่คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคุณซึ่งเป็นคนที่ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหานะคะมาอย่าง เอ่อมาอย่าง เขาเรียกว่ามามาด้วยตัวเองนะคะอืม The Empress เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนชอบเทคแคร์ดูแลคนรอบข้างเป็นคนที่มีความใส่ใจนะคะ เก็บรายละเอียดเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้ดีเป็นคนมีความรับผิดชอบก้าวไม้นะคะเป็นคนที่ ถ้าให้งานคุณหรือคุณไม่ว่าคุณจะทำงานกับองค์กรใดก็ตามคุณจะรับผิดชอบในหน้าที่การงานของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่หนีปัญหานะคะก้าวไม้เข้ามองเห็นนะ อืมคุณไม่ใช่คนขี้ขลาดนะคะแล้วก็ Knight of Pentacles คุณเป็นคนนิ่งๆรู้ว่าสถานการณ์ไหนควรจะอยู่เฉยๆคุณเป็นคนที่ดูเหมือนว่า อืมไม่ได้ทำตัวแบบว่า ไปมีปัญหากับใครก่อนจะเป็นคนบุคลิกภายนอกคุณจะเป็นคนนิ่งๆนะคะเป็นดูเป็นคนสุขุมดูเป็นคนที่ใช้ความคิดอาจจะเป็นคนที่อ่าไม่ได้ถ้าไม่ได้จำไม่ใช่เรื่องที่เขามาปรึกษาหรือให้เพื่อนให้คุณแก้ปัญหาหรืออะไรให้เนี่ยคุณก็อาจจะไม่พูดอาจจะนิ่งๆนะคะอาจจะเป็นบุคลิกลักษณะนั้นแล้วก็มันทำให้คุณดูเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้นได้นะคะแล้วก็หกถ้วย ก็มองว่าคุณเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนที่อีกด้านหนึ่งคุณชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะถ้าคุณมีโอกาสหรือว่ามีใครนะเดือดร้อนมาคุณ พอจะหยิบยื่นอะไรนะ คุณจะเป็นคนที่มีน้ำใจคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ Six of Cups นั่นมันหมายถึงการให้นะคะ การหยิบยื่นความรักความเอ็นดูความเมตตาหรือให้สิ่งของอะไรก็ได้นะคะ กับคนที่ เขามีน้อยกว่านะคะ ขาดแคลนอะไรพวกนี้นะคะ นี่คือเสน่ห์ของคุณนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งก็คืออีกสองใบนะ ก็คือ แปดเหรียญหรือเปล่า คุณเป็นคนที่ขยันมากนะคะ เขาไม่เห็นคุณเคยหยุดนิ่งกับอะไรเลย คุณพอคุณทำอันนี้เสร็จ คุณก็จะไปหาอะไรทำ คุณจะไม่อยู่เฉยนะคะ คุณเป็นคนที่ ดูเหมือน <laughs> ดูเหมือนแบบอยู่เฉยไม่ได้นะคะ หรือเป็นเป็นเข้าในสายเลือดคุณ คุณอาจจะอยู่ในครอบครัวที่แบบเขาต้อง เขาเรียกพ่อแม่อาจจะเป็นตัวอย่างนะคะ ให้คุณดูว่า เออ เขา เขาทำตลอด คุณก็เลยติดนิสัยตรงนี้มาว่า เออ ก็ต้องทำตลอดเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่า คนเราเกิดมาต้องทำงานนะคะ ต้องหาเงิน ต้องขยัน ถ้าไม่ขยันก็ขนาดขยันก็ยังไม่พอนะคะ เออ คุณอาจจะมีความคิด mindset แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นคุณก็คือเขาเขาเห็นคุณทำตลอด ทำไม่หยุด ถึงมันจะเป็นงานที่แบบ เขารู้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำอะไร มันเป็นรูทีนอะไรเงี้ย แต่คุณก็จะทำอยู่ตลอดนะคะ ไม่เคยเลยที่คุณจะได้หยุดพัก ไม่เคยเลยที่ว่าหัวสมองคุณจะ ขี้เกียจ หรือตัวคุณจะขี้เกียจลงนี้ไม่มีนะคะ ไม่อยากจะหยุดด้วยซ้ำ อืม The Lover เขาน่ะชอบคุณมาก เขารักทุกอย่างที่เป็นตัวคุณนะคะ เสน่ห์ของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ รู้จักที่จะรักคนอื่นเป็นด้วยนะคะ นอกจากรักตัวคุณ คุณ ให้คุณค่าในการทำงาน ให้คุณค่าในการ ไปช่วยเหลือคนอื่นเขานะคะ ไม่ใช่คิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ไม่ใช่เอาแต่ตัวเองรอด แล้วก็ยังเป็นคนที่ มีเป็นคนรักที่ดีได้ในอนาคตนะคะ The Lover ขึ้นมาไพ่ใบนี้ก็ จบประมาณนี้นะคะกำลังบ่งบอกว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ ก็คือเสน่ห์อะไรในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้ ให้ คนอื่นนะคะ คนอื่นเขามองว่ามันเป็นเสน่ห์นะคะ คนอื่นมองว่าคุณมีเสน่ห์หรือตรงไหนนะคะ มีมีมีเสน่ห์หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นแรนดอมนะเป็น ก็จบไปค่ะ <laughs> คลิปสั้นๆรวดเร็วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลงสามคลิปรัวๆเลย หวังว่าจะถูกใจนะ